ฟุตบอลมันแน่นอนเชียร์กันสนุกแน่นอนแฟนปีศาจแดงไม่ต้องห่วง entertain ฟุตบอลครับไมเคิลคาริก head coach ชั่วคราวแล้วกันใช้คำว่า head coach ชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งรับงานกุนซือเนี่ย ตบปากรับคำเหล่าสาวกเรดเดวิลเลยนะครับ ว่าเขาจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเล่นฟุตบอลแล้วแฟนๆมีความสุขเชียร์ฟุตบอลแล้วแฟนๆสนุกอีกครั้ง ทุกคนครับแหมต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงการผกผันในตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พอมาณถึงตรงเนี้ยอย่างน้อยๆมันก็ได้ข้อสรุปแล้ว จนจบฤดูกาลครับอย่างน้อยๆก็จนจบฤดูกาลคือคนที่จะมากุมบังเหียนต่อจากรูเบน อโมริมก็คือไมเคิลคาริกนี่แหละครับซึ่งคาริกก็เป็นอดีตตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมเขายังอยู่ในทีมงานของโอเล่กุนนาโซชาครับเป็นผู้ช่วยของโซชา ก่อนในช่วงก่อนที่โซชาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับซึ่งคาริกก็มีประสบการณ์ ในการคุมฟุตบอลสโมสรระดับสโมสรมาแล้วมี pro license ที่ดาร์เรนเฟลตเชอร์ไม่มีแถมเขาก็ยังคงรู้วัฒนธรรมองค์กรของทีมปีศาจแดงเป็นอย่างดีซึ่งด้วยความพร้อมเหล่านี้แหละครับ ทำให้บอร์ดบริหารของปีศาจแดงเนี่ยมองว่าไมเคิลคาริกมีภาษีดีกว่าทั้งโอเล่กุนนาโซชารุดฟานิเตอร์รอยครับจึงแต่งตั้งให้เขาเป็นกุนซือคุมทีมจนจบฤดูกาลนี้ซึ่งมันมีรายงานบางแหล่งข่าวครับว่าถ้าคาริกทำผลงานได้ดีพาปีศาจแดงกลับมาเล่นได้อย่างเข้ารูปเข้ารอยเข้าทรงอีกครั้งแล้วดูจะมีพัฒนาการที่ดีมีแนวทางไปข้างหน้าได้เขาก็อาจจะได้รับตำแหน่งกุนซือถาวรต่อไปอีกเช่นกันซึ่งหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งไมเคิลคาริกก็พูดเลยครับสัมภาษณ์แรกในฐานะกุนซือของปีศาจแดง เฮดโค้ชวัย 44 ปีบอกว่าหวังว่าแมนยูไนเต็ดจะกลับมาเล่นฟุตบอลที่สนุก กลับมาเล่นฟุตบอลที่สนุกตื่นเต้นอีกครั้งเราจะแสดง DNA เหล่านี้ออกมาคือผมก็อยากจะลุกขึ้นแล้วพากลุ่มผู้เล่นเล่นให้อย่างสนุกเล่นให้อย่างตื่นเต้นเพราะผมก็เป็นแฟนบอลคนหนึ่งผมคือครอบครัวของยูไนเต็ดผมรู้ว่าแฟนๆต้องการอะไรรู้ว่าสิ่งไหนที่ต้องการมอบให้กับแฟนๆและผมมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ตรงนี้กับผลงานที่จะทำให้ทีมกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เขายังทิ้งท้ายไว้ครับว่าการที่กลับมาทำงานในครั้งนี้เนี่ยได้กลับมาสู่รั้วโอลด์ทราฟฟอร์ดอีกครั้งในรอบ 12 ปีมันทำให้เขารู้สึกมีความสุขมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากบอร์ดบริหารจากแฟนๆจากคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาก็อยากขอบคุณทุกคนด้วยนี่ครับทุกคนต้องรอดูครับ Entertain ฟุตบอลของไมเคิลคาริกในปีศาจแดงยุคที่จะถึงนี้ครับ